เก๊าท์กำเริบปวดข้ออย่างมากประคบร้อนหรือประคบเย็นดี หลายๆคนบอกว่าเวลาที่เราปวดเก๊าท์ขึ้นมาไปประคบเย็นยิ่งทำให้เกิดอาการปวดได้มากขึ้น ก็เลยชอบประคบร้อนนะคะ แต่จริงๆแล้วการประคบเย็นนั้นจะช่วยทำให้อาการอักเสบ อาการปวดของข้อที่มีการกำเริบของเก๊าท์นั้นดีขึ้นได้มากกว่าค่ะ ซึ่งจากงานวิจัยก็พบว่าการกินยาร่วมกับการประคบเย็นนั้น สามารถลดอาการปวดได้มากกว่าการทานยาเพียงอย่างเดียว โดยมีคะแนนความปวดลดลงได้มากกว่า สาม คะแนนเลยนะคะ ซึ่งการประคบเย็นนั้นไม่ใช่ว่าเอาน้ำแข็งประคบลงไปที่ข้อที่มีอาการปวดโดยตรงนะคะ แนะนำว่าถ้าใช้เป็นเจลแบบนี้จะทำให้สบายมากขึ้นกว่าการใช้น้ำแข็งตรงๆค่ะ และไม่ควรที่จะวางเจลนี้ลงไปบริเวณที่มีอาการปวดเลยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ผ้าห่อก่อนค่ะ แล้วค่อยวางลงไปค่ะ แต่ถ้าคิดว่าความเย็นไม่ถึงอาจจะใช้ผ้าที่ชุ่มน้ำนิดนึงจะช่วยนำความเย็นได้ดีขึ้นค่ะ โดยวางไว้บริเวณที่มีอาการปวดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือถ้ารู้สึกปวดมากอาจจะวางไว้ทั้งคืนจนเจลหมดความเย็นก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าประคบเย็นไม่ไหวจริงๆ อาจจะแนะนำเป็นแช่น้ำอุ่นๆนะคะ ถ้าทำให้รู้สึกสบายขึ้นก็อาจจะช่วยได้บ้างค่ะ คอนเทนต์ต่อไปอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ